จริงค่ะ เนื่องจากว่าเด็กที่ติดจอเนี่ยมักทำให้มีการขยับร่างกายลดลง ขาดการออกกำลังกาย รวมถึงนอนหลับพักผ่อนได้ไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เกิดปัญหาทั้งเรื่องความสูงและเรื่องโรคอ้วนค่ะ ก็มีส่วนจริงค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้มากจนขาดการทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกับผู้อื่นค่ะ หรือในช่วงนี้เราก็จะเจอเรื่อง internet bullying มากขึ้น อาจจะทำให้เด็กพบปัญหากลายเป็นเด็กที่วิตกกังวล เก็บตัวแยกตัวหรือมีภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ จริงค่ะ เนื่องจากว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์มักจะมีภาพที่ตัดเปลี่ยนไปมาอย่างรวดเร็วค่ะ ก็จะมีผลต่อการซน อยู่ไม่นิ่ง รวมถึงมีความจำที่สั้นลง แล้วก็มีสมาธิที่ลดลงด้วยค่ะ